แม่พับเลย กลิ่นแรงเวอร์ กลิ่นแรงเวอร์
ก็ อ้าวแม่ไม่อยู่เหรอ เอ้าแม่ไม่อยู่เหรอเนี่ย เมื่อกี้นะคะมีของมาส่งป้าเพชรซี่ก็คิดว่าแม่ คิดว่าแม่อยู่ไงหนูก็เลยบอกให้เข้ามาไว้ที่ซุ้มน้อย นี่แหละเขาไปเอิ้นใส่หนูหนูก็เลยนึกว่ามันแม่อยู่ซุ้มเถียงน้าน้อย หนูก็เลยบอกให้เขามาว่างไว้ นะแม่ก็ไม่อยู่นะคะแม่ <laughs> กลางล่มสีส้มประจำตำแหน่งนะคะคงไปหาพี่สาวมาค่ะ อ๋อ โอเคนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะน้องแทนฝากมาค่ะ เดี๋ยวหามีดก่อน
เปิดบ้างอะบอกว่ามันเน่าชิบหาย
เหม็นมากเลยอ่ะ กลิ่นเหม็นน่ะ กลิ่นแบบแรงมากหนูยังว่าเฮ้ยกลิ่นอะไรตุ่ๆอ่ะแม่ไปเปิดหน่อย
ตากไว้
กลิ่นแรง
โอ้ยแต่ยังว่าปลา
ปลาเนาะก็ยังว่าอยู่กลิ่นแรงมาก ปลาสลิดเนาะนางก็อยากให้ได้กินนะคะ
ว่าสิหอดมือมันสุกไข่ตัวละมันหอดมือ ฟังทรงดวน
อ่ะแม่ปาดไป
โอ้ย เหม็น
เหม็น ค่อนข้างจะกลิ่นแรงเพราะว่ามันเป็นปลาพับลงเลย แม่พับเลย
เปิดไว้
กลิ่นแรงเวอร์ กลิ่นแรงเวอร์มากมีอะไรบ้างหนอ โอ้โหปลา นางเน้นปลา กุนเชียง ปลาเล็กปลาน้อยอันนี้ปลาสลิดเอาไปตากเลยนะปลาสลิดอ่ะ แล้วก็ อันนี้ก็ปลาทูเค็ม ก็ปลาหวานอันนี้ปลาหวานเหมือนที่ บี้ก็ฝากมาเหมือนกัน โอเคนางยัดมากในปลาทูเค็ม อันนี้ปลาสลิดโอ้โหไข่ เอากระด้งแล้วแม่ต้องเอากระด้งละ กระด้งต้องออกงานละ <laughs> มันเหม็นปลาสลิดนี่แหละ เพราะว่าปลาสลิดเนาะโอ้โหไข่แตกด้วยเดี๋ยวให้แม่มาแกะนะโอ้โหดูโอ้โหไข่ปลาสลิด แต่เสียดายเด้อ่ะเอาไอ้นั่นก็เทใส่ลังไปเลยเนี่ยพริกแห้งอ่ะ เทใส่ไว้เลย ไป แกะปลาสลิดสิ ก็ นางอยากให้กินนะคะ อยากให้ป้ากิน โอ้
เขาก็ห่อดี
เขาห่อดีอยู่
แต่มันเหม็น
ใส่ถุงด้วยเหรอ ขนาดห่อรุ่นโอ้โหขนาดใส่มะกรูดมะเกิดอ้าวไข่ไปไหนอะ
เออ
ปลาสลิดไม่มีไข่ ไข่น้องแทนเอาไว้กินเองหรือเปล่าแล้วก็ส่งตัวแล้วก็ส่ง
แม่น ล้างซะก่อนจังตาก
แม่เขาจะล้างก่อนนะคะ
ตากแดดมันเหม็น
กินแรงเนาะ อุ้ยปาด ยังกับปลาร้า ปลาร้าแม่ทำไมมาทิ้งถุงแบบเนี้ย อ๋อเดี๋ยวแม่เขาจะเก็บนะคะเดินไปทิ้งไปเนี่ยไม่ใช่นะเดี๋ยวทับทิมมาเห็นมันยิ่งชอบเลียนแบบอยู่ ไม่เอา นี่ค่ะ ให้แม่เขาล้าง โอ้โหบางบ่อก็อร่อยแต่บ่อนี้รู้สึกปลาจะเน่า
บ่อเน่า
<laughs> บ่อเน่านะคะแม่บอกนะ บาง บ่อ บางบ่อก็อร่อยบางบ่อก็เน่าหรือเปล่าเนี่ย
ปลาจังสีละ
<laughs> ปลาเนาะแต่ไม่มีไข่เนาะ
ปลาน้อย
ปลามันเล็กอ่ะ
ปลาสลิดน้อย
ปลาสลิดน้อยไม่มีไข่เลยอ่ะ
ต้องเอาแบบ
หรือมัน ต้องเอารุ่นเดอะ อันนี้ปลาสลิดน้อยนะคะ ปลาสลิดเนี่ย signature คือไข่ ของเขา นี่แสดงว่าเจ้าของร้านก็ห่อให้อย่างดีนะเนี่ย แม่เขาก็จะทำการล้างแล้วก็ตากนะคะ ก็ดีแล้วแหละถึงวันนี้ถ้าถึงพรุ่งนี้จะเน่ากว่านี้อีก ตอนนี้แม่ก็จะหาที่ตากนะคะ มันจะโดนทรายไหมนะแม่ เอาขึ้นอีก นี่อันนี้ไหม เหรอ แม่เอาขึ้นหลังคาเลยนะคะ มันจะไม่ ร่วงเนาะ โอ้โหขึ้นหลังคาเลยนะคะหลังคาผักเลย โอเค นี่ค่ะแม่ก็เอาผึ่งแล้วนะน้องแทนก็ได้แล้วนะคะปลาสลิดนะคะขอบคุณมากนะคะที่ส่งมาให้กินกันนะคะ ขอบคุณน้องแทนมากๆเลยจ้า แม่บอกว่าคนมาส่งก็คงจะบอกว่าโอ้โหอะไรวะนะเหม็นเหลือเกิน เหม็นเน่า <laughs> เหม็นเน่าเหลือเกินเบย ก็ฝนมันน่าจะออกแล้วเนาะแม่เนาะ ฝนน่ะเพราะว่า อันนี้ก็ให้น้องยาเขาตัดไปแล้วนะคะเนี่ยก็ดูโล่งขึ้นนะคะเพราะว่า ถ้าเราถมที่ใหม่นะคะ คือตอนนี้เราไม่กล้าปลูกอะไรมาก เพราะว่ารากเน่า มะละกอโซนนู้นนะคะที่ไปปลูกกับลุงคริสแต่คราวนู้นนะคะก็ตายไปแล้วรากเน่าไปแล้วนะคะ รากเน่าเรียบร้อยนะคะก็ ไปไม่รอดค่ะมะละกอ เห็นแฟนทางบ้านบอกว่าโดนน้ำมากไม่ได้ค่ะรากจะเน่า ส่วนไอ้ต้นดอกแคนี่ก็สูงสูงนะคะ จะให้น้องยาเขาตัดอยู่นะคะ ต้องตัดค่ะไม่ตัดก็ไม่ได้ ส่วนอันนี้ใบแมงลัก ก็งามดีโอ้โหมีผึ้งมากินด้วยเห็นไหมผึ้งดำๆนะคะบินอยู่เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ มะละกอไอ้ต้นผักไทรหรือว่าต้นมะระขี้นกนะคะที่แม่เขาอุ้ยมีลูกแล้วนี่แม่ มะระขี้นกเนี่ย มะระขี้นกแม่เนี่ยมีลูกละโอ้โหอันนี้ผึ้ง มะระขี้นกแม่เนี่ยมันออกลูกแล้ว อุ้ย โอ้ผึ้ง กัดเจ็บนะคะเนี่ยผึ้งไอ้เหลืองๆเนี่ยมันหากินใน ดอกไอ้อะไรนะนี่ค่ะดอกไม้ดอกของผักอะค่ะ แต่ไอตัวผึ้งพวกนี้แหละค่ะที่ทำให้พืชผักแพร่พันธุ์นะคะ ผสมเกสรของเขา เนี่ยค่ะ เห็นไหมก็ดมตรงนั้นก็ไปดอกนั้นดอกนี้คือตัวผู้ตัวเมียก็เลยผสมพันธุ์กันนะคะ ก็เพราะนี่แหละค่ะเขาก็มีประโยชน์เนาะ ธรรมชาติเนาะอัศจรรย์อะ แต่ตัวใหญ่มาก ถ่ายไปก็ กลัวไปนะคะลุงคริสบอกว่า ต้นไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมบินมาใกล้เหลือเกินเนี่ยอุ้ยมาอีกตัวละ อยู่มุมนู้น โอ้โห นู่นค่ะ มากัน ไอ้ต้นฝรั่งนะคะ ฝรั่งขี้นกนะคะงามนะคะงามเพราะว่ามันตรงนี้น้ำมันไม่ท่วมค่ะมันก็เลยงามนี่แม่มะระขี้นกของแม่น่ะอ่อนดีนะเนี่ยออกลูกแล้วอ่ะ แม่ไปกินกับน้ำพริกได้เลยนะเนี่ย ต้นนิดเดียวแต่ออกลูกแล้วอ่ะ ผึ้งก็เยอะ 3-4 ตัวเลยอ่ะตอนเนี้ย บินกระสนั่นหวั่นไหวอ่ะตอมใบแมงลักอ่ะ อันนี้ค่ะมะละกอ ไอ้ต้นผักหวานของแม่ก็เหลือเชื่อนะคะ นางไม่ยอมตายค่ะ มาอยู่ตรงนี้นางก็ได้ที่ดีเลยนะคะ ไม่ต้องไปเหม็นขี้เป็ดอยู่ตรงนู้นนะคะ โอ้ยผึ้งตรงนี้เยอะมาก บินกันสนั่นนะคะ ป้าก็กลัวค่ะ ไม่ใช่อะไรคะจะเดินทางแล้วต้องระวังนะเกิดมาต่อยปากปากบวมน่ะ พูดไม่ได้อีกนะคะ เสียหายเลย เสียหายหลายแสนเลยนะคะ นี่แม่มาละแม่เนี่ย ต่อยตรงอะไรก็ไม่นั่นนะคะ ต่อยปากฉันเนี่ย <laughs> พูดไม่ได้เนี่ยฉันลงแดงแน่เลยนะคะ โอ้โหนี่ใบไอ อะไรนะกะเพราก็อยู่ตรงนี้ บิน โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวแมงอะไรไม่รู้อะต่อใช่ไหมแม่นี่ไอตัวเหลืองๆเนี่ย เหลืองๆดำๆน่ะ ต่อเนาะ ไม่ใช่แตนเนาะแตนอีกแบบนึงอันนี้ต่อเลยนะคะโอ้โหบินรอบป้าอยู่นะคะ ไปแล้วค่ะสักจะสุ่มเสี่ยงแล้วนะคะ จะสุ่มเสี่ยงแล้ว โอเคนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ กลัวต่อต่อยปากนะ <laughs> เดี๋ยวจะพูดไม่ได้เดี๋ยวจะปากบวมนะคะ เป็นเฟรงกินสไตน์อีกนะคะปากใหญ่นะคะถ้าแบบแองเจลิน่าโจลี่ก็ดีหน่อยนะคะแต่ถ้าเป็นแบบ โอ้โหนี่โอ่ง อุ้ย โอ่งอันนี้ทำไมมาเกิดต้นไม้ในโอ่งแล้วอะ มีต้นไม้ในโอ่งด้วยนะคะ เนี่ยกระเจี๊ยบต้นนี้ก็ออกลูกแล้วอ่ะแม่ ขนาดผูกไว้ยางรถเฉยๆนะคะ แต่ว่าโอ้โหใบกะเพรางามมากนะคะ แล้วก็กระเจี๊ยบมีอยู่ต้นหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็แค่มี2ต้นนี้ก็กินแทบจะไม่ทันแล้วนะกระเจี๊ยบเนี่ย อุ้ยอ่อนกำลังดีเลยนี่แม่ อันนี้อ่อนไป แต่อันเนี้ยพอดีละ อันนี้กำลังออกอีกนะคะ อู้ดีอ่ะ ปลูกไว้อย่างนี้นะคะ โอ้โหดีจังเลยอ่ะ อันนี้กลายเป็นผักเต็มเลยฮะ ตรงนี้ก็มีแตงขึ้นมาอีกนะคะ แม่เขาค่ะหวานหวานหวานกินเสร็จเขาก็หวานหวานเอานะคะ แต่มันกลายเป็นเต็มไปหมดเลยอะ เดี๋ยวนี้นะคะ ผักกระพงกระเพราแทบจะไม่ต้องได้ซื้อแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมยิ่งถ้าพวกนี้มันโตนะคะ เนี่ยใบโหระพานะคะ ถ้ารากมันไม่เน่านะคะ โอ้โหนะคะ งามเลยแหละ มันไม่ใช่จะตายง่ายๆนะคะ บางคนปลูกเป็นปี2ปีก็ยังได้กินแต่ของป้าเพชรซี่เนี่ยรากเน่าไปแล้วอ่ะ น่าเสียดายมากเลยเห็นไหมน้ำท่วมแบบนั้นนะคะ เนี่ย เสียดายมากเลยนะ